คำดีเนาะ
มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน อ๋อ ผัดอัน ได้ผัดเครื่องในจ้ะมัน ผัดเครื่องในกินกับ มีหนังไก่ทอด ไก่ย่าง ไก่ย่างแต่มื้อวานกินบ่หมดเนาะ แล้วก็มีบักม่วงสุก น้ำปลาหมึก ผัด กระเทียมบ่ได้ใส่มา
กระเทียมหมด
บ่เป็นหยังว่าแต่ผงชูรสบ่หมดก็บ่เป็นหยัง
มันเสี่ยง
ซุมนั้นมันจะใส่เกลือแทนไงเนาะ แต่ว่าอย่าขาดผงนัวเลย ผงนัวเนี่ยบ่แซ่บเลย เป็นคือฝนสิตก
น่าใส่น้ำตาลปี๊บบ่
น้ำตาลก็เบิด
น้ำตาลก็เบิด
อร่อยดีเลย มันหวานแบบแซ่บ
ๆ นะฮะ นี่แนวเบิด
น้ำตาลอันนี้เนาะ
นี่แนวเบิดจังวะ มันคืออย่างที่แนวเบิด
บ่เช็คเนาะ บ่เช็คของ แต่ว่าปลาแดกก็หมดเลยนะ เดี๋ยวหน่อยหนึ่งสิได้ซื้อมาแล้ว
เอาอีก มันจะเข้า มันจะเกลีย
สมัยตะกี้บ่ได้ใส่น้ำปลา ได้ใส่แต่เกลือเนาะ
ผัดอยู่บ่
อืม
สร้างว่า
อีหยังก็ซ่างเนาะ เอาไม่ใหญ่เท่ามีกิน ถ้าใส่แต่เกลือแล้วบ่ใส่น้ำปลาได้เฮาเฮ็ดหยัง
ชูรสแล้วก็
ตัวสองบ่ดีก็บ่มีใส่เด้อตะกี้
อ้าว สีมันใส่
ก็ยังแสบเนาะแต่ก่อน
ใส่กินแนวหนังก็แซ่บแนวหนัง หมูบ่มีบัญชี เนี่ยกินสิบ่เกิดขึ้นเลย คันบ่มี นะ เป็นทหารตะกี้เขาเจ้ายังให้รสดีผู้ละห่อไปอยู่เด้อ
ผักขาเนาะ ยำข้าวปุ้น
กินไปหลายไปตำแม่งเสียหมู สาว่าสิเอาเผ็ดๆจัดๆก็บ่มีความเผ็ดจัง
คือคนบ่เผ็ด
มาใส่ไป ปลาหน่อย
ครูส่งรูปใหม่มาให้เบิ่งอันตอนดอกวางไฟมันได้เบิ่งอยู่ มันมีเวลาเบิ่ง น้ำมันนี่จ้ะ
ก็อัปเดตมาเรื่อยๆเนาะ ผู้ปกครองที่ใจขายก็ ขายขาลงเสียเดียว
อืมพ่อแม่ เขาเจ้าก็สิถามเบิ่งรูปคุณน่ะ
เขาก็ส่งรูปอยากเก็บให้ดูหน่อยเขาวะ
ใครหางอินอยู่พ่อแม่เสมอ
มันในข่าวเนาะมีไปเขาขาย
ใต้ใจ
ตกน้ำตกหยังแหน่เขา
ใต้ใจอยากไปนั่งเฝ้าอยู่หม่องเขาเป็นคน
แซ่บหลาย แกงเผ็ดเหนือน่าแซ่บ แกงเอามาเนี่ย เนื้อมันหอมดิ อยู่อันเฮือนงานมันแกงเอาหมูมันบ่แซ่บ
ก็บ่แซ่บเฮียง ในครัวบ้านนอกเฮานี่
เขา เติมเขา กินกับบักม่วงสุก กินปานผู้เฒ่านะ แซ่บเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินลองกินเบิ่ง กลืนง่ายแฮง หวาน แซ่บแฮง
หิวข้าวแบบแห้งสั่น
ยาวจนว่ายังล้างถ้วยบ่แล้วจ้ะ มากินข้าวก่อน
ท้องก็ฮ้องโจกโจก รอรับอาหารอยู่
มันก็สูงส่ำกันนะ
ไปอิ่มบ่
มันเป็นคนตัวน้อย
อิ่มมันก็ต้องไปไงไปเนาะ
มันเป็นคนตัวน้อย แต่หน้าตามันก็ไคแน่
อายุส่ำกัน
อีมุกก็บ่ได้สูง อีมุกยัง
อีมุกมัน
อีมุกมันสูงอยู่เด้
มันสูง
มันเกือบ 170 พุ่น
แต่บ่ได้แสบ มันสูงส่ำเฮาบ่วะ
สูงนะ อีมุกหน้ามันสูง
หามันเตี้ยกว่าเฮา เฮา 175
สองมึงเวลาเนี่ย เอา 7 นาที ลงมาอยู่
ปีหน้ามาแจกก็อีหยังสิ
กินให้เขาเนี่ย
อยู่สูงส่ำมันบ่
เขาอันนี้ละ ลำลาก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า